หมูกรอบชุบแป้งทอดค่ะ สูตรหม้อทอดไร้น้ำมัน เราไม่ได้ใช้น้ำมันในการทำเลยนะ ทำยังไงเดี๋ยวกบจะบอกให้ เริ่มต้นเราก็หั่นหมูสามชั้นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ กบหมักกับไข่ไก่หนึ่งฟองนะ น้ำปลา พริกไทย ผงปรุงรสนิดนึง เคล้าให้เข้ากัน หมักข้ามคืนเลยนะคะ พอหมักข้ามคืนเสร็จ แต่ตู้เย็นพอตอนเช้ามา เราเอามาใส่แป้งทอดกรอบสามช้อนโต๊ะให้คอเคลือบๆหมูทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศา พอสิบนาทีเรากลับข้าง ต่ออีกสิบนาที กลับข้างอีกทีนึง อีกสักสิบนาที ได้สีนี้เลยขอโทษ นี่ สวยไหม ที่สำคัญนะ พอใต้ตะแกรงอะนะ มีน้ำมันลงไป ได้น้ำมันอยู่ประมาณ เกือบเกือบสี่ช้อนโต๊ะ มารีดน้ำมันออกจากเจ้าหมูกรอบของเราทั้งหมดเลย ชิมนะอือหือหมูกรอบของเรานะ ผิวอะ ภายนอกอะจะกรอบนะคะ ข้างในนุ่มมากๆ ได้รสสองรสสัมผัส ทานคู่กับซอสพริกกับหรือซอสมะเขือเทศก็ดี เป็นอ่ากับแกล้มก็ได้นะ กับข้าวก็ได้ เด็กๆน่าจะชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะ